สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจเรื่องเดียวกันนะครับ สืบเนื่องมาจากการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายแล้วก็ได้ เศษซากจากการย่อยสลายเศษซากจากการ เลี้ยงก็กลายเป็น อินทรีย์วัตถุ และอินทรีย์วัตถุที่เราได้มานั้นก็เอามาปลูกผักนะครับปลูกได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นหอม กระเทียมผักชี ถั่วฝักยาวหรือว่าแตงกวานะครับ หรือแม้กระทั่งไม้ผล พวก มังคุดทุเรียนนะครับ นี่ในส่วนนี้ที่เราปลูกเนี่ยก็ เป็นขุยมะพร้าวนะข้างล่างเนี่ย ดินตรงนี้คือหินเลยนะครับดินเนี่ยคือหินเลย หินเนี่ยเราเอามาถม เราก็สั่งมาถมนะ ถมขึ้นมาสูงเป็นเมตรเลยมันก็เป็นหินอย่างนี้หินภูเขา ที่หินภูเขาเนี่ยปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยขึ้น แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวที่ ได้จากการหมักในบ่อเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเนี่ย ไปซับน้ำที่เลี้ยงในบ่อ เลี้ยงหนอนแมลงวันลายพอซับมาปุ๊บขุยมะพร้าวมันก็เป็นสีดำเป็นสีดำแล้วก็เอามาวางเนี่ยวางไว้บนหิน มากองเป็นแปลงอย่างเงี้ย แล้วก็เอา กระเบื้องเศษกระเบื้องเก่า ตั้ง ขอบข้างเอาไว้เพื่อให้มัน กั้นไม่ให้ไอ้ ขุยมะพร้าวนี่มัน ไหลออกเวลาเรารดน้ำ นี้พอเราทำแล้วเนี่ย มันก็จะได้ผลอย่างที่เห็นนี่แหละเนี่ย นี่ ไอ้หอมนะครับต้นหอมเนี่ยเรา ก็ ซื้อมาจากตลาดนะต้นหอมเนี่ยซื้อมาจากตลาด เสร็จแล้วเราก็เอามา จิ้มลงไป นะเอามาจิ้ม เขาเรียกอะไรเอามาปลูกนั่นแหละ ปลูก มันก็ได้แบบนี้ขึ้นมา ตอนแรกก็นึกว่ามันจะไม่ขึ้นมันร้อนมากเลยอากาศ แต่ ผลปรากฏว่ามันขึ้นนะครับมันขึ้นดีเลย ก็เนี่ยโตอย่างที่เห็นนี่แหละก็ทำให้เห็นว่า ปลูกบนหินเนี่ยลำพังถ้าปลูกฝั่งนู้นน่าจะไม่ขึ้นปลูกฝั่งนู้นนะเพราะว่ามันเป็นหินแต่เราเอาไอ้ ขุยมะพร้าว ที่หมักในบ่อเลี้ยงแมลงวันลายมาคุมหินเอาไว้นะ คุมหน้าดินหรือหน้าหินเนี่ยเอาไว้นะก็เอาหอมจิ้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 มก็ขึ้นเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดเป็น ขุยมะพร้าวที่ไม่หมักล่ะ น่ากลัวจะ ก็น่าจะขึ้นนะเพราะมันอุ้มน้ำได้เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นขุยมะพร้าวที่หมักเราก็จะได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยมันก็ใช้ได้นะครับ นี่คือ ประโยชน์ทางหนึ่ง ที่เราทำแล้วก็มันได้ ก็คือการปลูกผัก เพื่อเอาไว้รับประทานนะครับ ก็ผักไทยๆเรานี่แหละ ก็ไม่ต้องไปซื้อไปหานะว่าเราปลูกได้ นี่ถ้าเราปลูกได้แล้วนะก็ สิ่งสำคัญก็คือ มันปลอดภัยเนาะมันปลอดภัยแล้วก็ปลูกที่บ้านเองแล้วต้นหอมผักชีนี่สำคัญมากว่ามันใช้กันตลอดมีทุกบ้าน บ้านไหนปลูกได้ ก็ดีนะครับก็ดีเป็นประโยชน์ ก็ไม่ยากนะครับก็แค่เอา ตัดหัวตัดท้ายจิ้มลงไปแค่นั้นเอง ก็โต ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ ก็มี ขุยมะพร้าวที่เรามาเราก็มาปลูกก็มาใส่ในตะกร้าอย่างนี้ นี่นะครับ ใส่ตะกร้า ก็เป็นวัสดุปลูก วัสดุปลูกนี้ก็ ใส่ในตะกร้า ก็ปลูก อะไรก็ปลูกได้ ทางโน้นก็
กำลังตีสู้เลยครับ
ทุเรียนนั่นมังคุดหรือมะพร้าวโคนต้นก็เอาขุยมะพร้าวที่หมักในบ่อ มะเรียงมันลายนั่นแหละใส่เข้าไป นี่ขุยมะพร้าวเวลาเราใช้แล้วก็มากองไว้แล้วก็เอาไปใส่โคนต้นแบบนู้น ใส่โคนต้นแล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เริ่มปลูก แบบนี้ นี่ ก็เอามาใช้ประโยชน์แบบนี้ อันนี้ก็ประโยชน์ที่เราเห็น คือ ดินที่เนี่ยมันเป็นที่เราเอามาถมเนี่ยมันเป็นดินภูเขาเป็นหินเนี่ยหินลูกรังอย่างเงี้ย ที่หินลูกรังมันปลูกอะไรมันก็น่าจะลำบากอยู่ นี่เราปลูกทุเรียนลงไปบนหินลูกรัง เราก็เอาขุยมะพร้าวที่หมัก บ่อเลี้ยงแมลงวันลายมาคุมหน้าดินฝนตกมันก็ซึมลงไปแล้วก็กลายเป็นดินแล้วก็หญ้าก็ขึ้นวัชพืชก็ขึ้น ก็เริ่มกลายเป็นดินเริ่มกลายเป็นดิน ต้นไม้ ก็จะอยู่ได้นะครับ อย่างนี้ก็ พืชผักสวนครัว ผักแพรวนี่ก็เลี้ยง ส่วนนี้ก็มะละกอ เนี่ยใช้ตะเข่ง ก็ขุยมะพร้าว ที่ได้จากการเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย นี่ก็ขุยมะพร้าวที่ได้จากการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเช่นกัน ก็เอามาปลูกในตะเข่งนี้ นี่ก็ สวยงามนะ ต้นเตี้ยๆแล้วก็ออกลูกแล้ว นี่ ก็แข็งแรงดี ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาอะไรไม่ได้พ่นฮอร์โมนหรือใส่ยาอะไรก็ เป็นมะละกอออร์แกนิกไงนะ เราปลูกเอง นี่คือ ประโยชน์อย่างหนึ่งที่เห็น แล้วก็ประโยชน์ที่เราได้รับ จากการ ย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทางหรือการ เลี้ยงหนอนแมลงวันลาย ประโยชน์ที่ได้ก็คือนี่แหละครับ นี่ ก็ขุยมะพร้าว แล้วก็เศษซาก หนอน อย่างนี้ นี่ก็มะละกอนี่ก็ ไอ้เขาเรียกขิงนะใบขิงต้นขิง ขิงก็กินใบได้อะไรได้ อันนี้เป็นทับทิมนะทับทิม เราจะอยากกินอะไรเราก็ปลูกกันนั้นแหละครับพอปลูกแล้วมันก็ จะได้ผล แต่ว่าวัสดุที่เราจะ เอามาปลูกแล้วเราต้องปรุงเองก่อนนะครับ ก่อนไอ้ ตอนกิ่งมะนาวนั่นน่ะ
โอ้ข้างในเลยครับ
นี่ แล้วก็เอามาชำแล้วก็เอามาลงตะกร้าตะเข่งเงี้ย อันนั้นมันเป็นแป้นสุกประเสริฐไม่มีเม็ด